กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจ๊แดงจะมาสรุปหวยเนาะ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายที่หลายสำนักเนาะ จะสรุปหลายที่ไหมท่านผู้ชม เตรียมปากกาสมุดดินสอหรือฟังเนาะค่ะเนาะ หรือฟังอาจจะสรุปไม่หมดอ่าไม่ บ่ขึ้นหน้าจอให้จังใด เนาะ สรุปครึ่งเดียวดีกว่าไหมท่านผู้ชม อีกครึ่งหนึ่งไปสรุปทางช่องแป้งเลลา ดีป่ะ มีสิบหกที่เนาะค่ะ หลายที่เนาะค่ะสิบหก สิบเจ็ดที่ สรุปครึ่งเดียวดีกว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม สรุปครึ่งเดียวเนาะ อีกครึ่งหนึ่งตามทางช่องแป้งช่องแป้งเซลา สรุปในคลิปนี้จะบ่ขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมฟังเอาแล้วก็เขียนเอาเนาะ ไว้คือวางสั้นติ โอ้ยท่านผู้ชม อยู่ในระหว่างกฎของ YouTube อยู่ที่ไม่ให้ขึ้นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเห็นใจด้วยนะคะ ถ้าอยากดูตัวเลขไปดูทางที่ช่องแป้งลายลาเนาะค่ะเนาะจะเด้งขึ้นหน้าหน้าจอให้ ช่องนั้นปลอดภัยไม่มีอะไร ช่องนี้คาดโทษอยู่เนาะ คาดโทษขึ้นตัวเลขทางช่องนี้ไม่ได้ ก็กราบเรียนให้ท่านผู้ชมยังไม่ผิด ยังไม่พ้นผิดครบสามเดือนเนาะค่ะ ครบสามเดือนถึงจะพ้นผิด ถึงจะได้ขึ้น หน้าจอให้ท่านผู้ชมเบิ่งตัวเลขได้นะคะกด YouTube เขาเคร่งครัดค่ะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเจ๊แดงมาเนาะ เจ๊แดงก็ติดไมค์ไว้ไกลๆย่ามใดก็จ้องตะหนากันเนาะ หวยพระธุดงค์เนาะค่ะเนาะเริ่มต้นที่หวยพระธุดงค์วันแรกจะผันฝันแม่น ท่านเคยบอกว่าให้ถ้าเอาก็เอาจับวันที่ฝันแม่น ถ้าวันต่อจากนั้นไปก็ได้ทุกตัว เลขมันเข้ามาทุกตัว ก็เลยหลายตัว เราจับเอาวันแรกและวันสุดท้ายว่าท่านฝันยังไงแค่นั้นเนาะ วันแรกปู่ธุดงค์ก็ฝัน ฝันได้ ห้าเก้า ศูนย์กับห้าแปดศูนย์ค่ะหกศูนย์แล้วก็ แปดหกสี่ เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามร้อยมาในความคิดเดียวเพิ่นว่าเพิ่นนั่งมันลอยมา แต่ตัวฝันจริงๆก็คือห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้า ห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดนะคะกับ หกศูนย์ค่ะเนาะเพิ่นว่าหกศูนย์เพราะอะไร เพราะว่าหก เก้ามันจะมาเป็นหกได้เนาะกับหัวเอาเพิ่นว่าเนาะ จำได้ไหมมันไม่หลายตัวนะท่านผู้ชม ถ้าจะฟังเจ๊แดงก็หาปากกาดินสอจดนี่ จะได้จักหน้ากระดาษเนาะค่ะเนาะ หวยปู่ชัยวานค่ะหวยปู่ชัยวาน บนวิ่งหก เจ็ดสองหกเจ็ดสามหกสองหกสามหกแค่นี้แล้วค่ะเจ็ดสองหกเจ็ดสามหกสองหก สามหกวิ่งสองตัวนะคะสองหกกับสามหก แล้วก็ข้างล่างเก้าห้าหกหนึ่ง หกห้าสี่ศูนย์เนาะ สี่ตัวค่ะ เก้าห้าหกหนึ่ง หกห้าสี่ศูนย์คนว่องไวที่หกหนึ่งกับสี่ศูนย์นะคะเนาะหวยปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ วิ่งบนหกค่ะหกศูนย์หกห้า ล่างสี่หนึ่งสี่สองสี่หกนะคะ ล่างสี่หนึ่งสี่สองสี่หก ของปู่ห้าเจ็ดแปด แล้วก็ต่อมาสี่ หวยของปู่สำนักสงฆ์มาสี่หนึ่งสี่ศูนย์สองหกสองเก้าแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม ปู่สำนักสงฆ์ที่พระหัตถ์เพิ่นไปขอเพิ่นไปเอามาหกงวดถึงมาหกงวดแล้วนี่งวดที่เจ็ดนะ แต่ว่าพระหัตถ์ก็ไม่ซื้อไม่มอง ไม่ชอบเนาะ ดวงบ่มีค่ะ หวยคุณกัญญานี้ไปไว้สรุปสรุปทางคลิปแป้งนะคุณกัญญานี่โอ้โหแน่นอนค่ะ แน่นอนเจ๊แดงมองมาเนี่ยแต่เลขมันจะหลายตัวเนี่ย หลายตัวเขาก็เป็นเลขวิ่งเข้าตลอดค่ะเข้าตลอดทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็บางครั้งก็เข้าสองตัวล่างงวดสิบเก้าก็เข้างวดเจ็ด สามเก้าสามก็เข้าตรงๆเลยค่ะไม่มีกลับเนาะ แต่ข้างบนถูกโตดเรื่อย ถูกวิ่งเรื่อยเนาะเอาหวยแม่ขวัญค่ะ หวยแม่ขวัญเก้าสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด ลองแปดเก้าห้า เก้าสองสี่ ผู้ไม่มีประกาศสีอย่างเนาะค่ะ เก้าสี่เจ็ดสี่เจ็ด เอาสรุปว่าข้างบนเลยสี่เจ็ดหกสี่ สองสี่เนาะค่ะ ข้างล่างเด่นสี่กับห้า เด่นสองสี่ แปดห้า ล่องเจ็ดสาม แม่ควรนี่ข้างล่างเพิ่นเน้นสองสี่กับแปดห้าล่องเจ็ดสามค่ะ วิ่งสี่กับห้าเนาะค่ะเนาะ ข้างบนก็สี่เจ็ดหกสี่สองสี่เนาะค่ะ หลายตัว ของพ่อบุญเฮียงก็หลายตัวถ้าหลายตัวนี้ไปสรุปทางช่องแป้งเนาะ ทางช่องแป้ง แล้วก็ หวยคุณเล็กสายสี่ก็ไปสรุปทางช่องแป้งนะคะ คำนวณเยอะ เอาแต่ที่น้อยๆหวยสุดพหัส Channel อ่ะ หวยสุดพหัส Channel ก็ ห้าแปดหกแปดหกสี่แปดสี่เพิ่นเน้นตัวเดียวค่ะหกแปดหกแปด ห้าแปดหกแปด หกสี่ สี่แปด ที่เจ๊แดงเมื่อคืนให้เนี่ย หรืออาจจะขึ้นตั้งแต่แหละตัวนี้หน่อย แต่สรุปไม่หมดรอไปฟังในทางช่องแป้งเนาะเจ๊แดงอาจจะสรุปบ่เบิดนะคะ หวยปริศนาก็ หวยปริศนา อืม หวยปริศนาสรุปใส่เนาะค่ะเนาะ สรุปเป็นเป็นท่านสุดท้ายเนาะ หวยปู่ปริศนา ต่อไปก็ใช่หวยปู่ในตำนานงวดก่อนเพิ่นบอกเจ็ดห้าศูนย์เนาะ โอ้ยกับศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง เสียดสิวเจ็ดห้าศูนย์กับซ้ำถูกทั้งหมดทั้งหลังเนาะปู่ในตำนานแล้วหวยตู้บุญ หวยตู้บุญอีกไปสรุปทางช่องแป้งลายลานนะคะแล้วก็หวยคุณน้ำทิพย์นี่ ลูกสาวของเพชรพระห้วยนี่เข่าทุกงวดค่ะเลขเลขติดเนาะเลขติดเข้าทุกงวดเนี่ย อืม แล้วก็ถูกตลอดค่ะถูก ส่วนมากถูกตารางค่ะบ่ต้องซื้อบนเลยเพิ่นบอกว่าแม่ป้าบ่ต้องซื้อบนซื้อล่างอย่างเดียวของน้ำทิพย์นะนะ ถูกทุกงวดที่มองมาน่ะนะเจ๊แดงบ่ได้ไปเอาคลิปเพราะว่าเพชรพารวยเพิ่นบอกเอาคลิปตลอดเนาะเพราะนั้นก็เข้าไปค้นหาในเพชรพารวยได้บอกถูกทุกงวด งวดก่อนก็มีศูนย์ห้าแต่เลขเพิ่นมักจะออกตกกลับเนาะค่ะ แล้วก็หวยพ่อพร หวยพ่อพรเนาะ หวยพ่อพรแล้วก็หวยพ่อทำน้อยไปสรุปในช่องแป้งเลยค่ะ แล้วก็หวยพ่อน้อยดาวเหลืองเนี่ย ไปเบิ่งทางช่องแป้งเลยค่ะ ยังหลายคนแล้วก็หวย พ่อทองฟ้าขาดเนี่ยท่านตรงให้แต่เรามาสรุป งวดนี้ของปู่ปริศนาเนาะค่ะ ของปู่ปริศนา จะมีตัวไหน เพิ่นบอกว่าเปิดประมาณกัง เห็นทหารลังลิ้นไหล ทหารได้นอนตายอยู่วางหินสามก้อน เจ็ดหกห้านำมาสองหนึ่งเพิ่นว่าสิละเจ็ดหกห้านำมาสองหนึ่ง เจ๊แดงตีปุ๊บเจ็ดหกห้าเป็นบนสองหนึ่งเป็นล่างไม่ต้องตียาก <laughs> แต่ว่าปริศนานี่เจ๊แดงตีออกมาให้ท่านผู้ชมแล้ว เปิดม่านกั้งทหารลังลิ้นไหล ทหารไทยนอนตายอยู่วัง หินสามก้อนเนาะ แต่ดูหลายยูทูบคนสิว่าเห็นสละ ทหารไทยนอนต่อระหว่างหินสามก้อน ผู้ชมแปลวางไหน ทหารไทยนอนต่ออยู่วางหินสามก้อน ทหารเป็นหาบ่ เจ๊แดงคิดแวบเลยในใจเอ้ยเสร็จง่าย ห้าศูนย์สามเจ๊แดงว่า ทหารก็ตีใส่หา เออ ระวังหินสามก้อน ตายกับศูนย์บ่ได้แปลอื่นเลย ทหารกับหา อัน ตายกับศูนย์ สามก้อนกับสาม แต่แปลกันง่ายๆเลยห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม แปลง่ายๆเลยแต่มาวิเคราะห์แต่ว่าตัวนั่นน่ะ เจ็ดหกห้านำมาสามหนึ่งน่ะเจ๊แดงว่าเพิ่นบอกบ่เลขบนเลขล่าง แต่ว่า ทหารได้นอนตายระวังหินสามก้อนท่านผู้ชมมาตัวใด หินก็เป็นห้า นอนตาย นอนต่อ นอนเป็นศูนย์ สามก็เป็นสามนี่แหละ ก้อนก้อนนี่ก้อนก่อก้อนเนาะก่อเก้าก่อเก้าอย่างเดียว เออเป็นนั่นเจ๊แดงเลยว่า สาม ศูนย์สามเก้าสิเป็นไปได้คือบ่ท่านผู้ชมเป็นเป็นคือบ่ ศูนย์สามเก้า สิคือก็ ห้าศูนย์สามบ่ เนาะสองตัวนี่ล่ะ เจ๊แดงมาวิเคราะห์ว่าซื้อห้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าคนนี้มาพิจารณาเมืองเนี่ยเอ้า คนนอนต่อยคนนอนตาย นอนอยู่วางหินสามก้อน วางหินสามก้อน ตายก็เป็นศูนย์ สามก็เป็นสาม วางหินสามก้อนหินก็ห้า นี่เป็นสามห้าบ่ สามหกบ่ แต่เขาเจ้าเล่นสามเก้า สามเก้าฮะ บางคนว่าสามเก้าแต่ส่วนมากว่าสามศูนย์ คนนอนตายระวางหินสามก้อน เราผู้ชมว่ามันสิเป็นหยังคอมเมนต์มาบอกกันเนี่ย ส่วนมากห้า ห้า ห้าศูนย์สามห้าสามศูนย์กันหลาย ต่อไปก็ห้า สามเก้าหกสามเก้าหกกับห้าเป็นตัวเดียวกันเห็นไหม แต่ว่าข้อสำคัญที่เด็ดเพิ่นมีค่ะ อืมดอลลาร์กำลังเขียนเปิดปากกาอยู่จำบ่ได้ดอลลาร์ไปเขียนไปเขียนดอลลาร์เขียนอยู่ เพิ่นยกมือขึ้นจังซี่ล่ะ ยกบ่โดนนี่ยกขึ้นจังซี่ แล้วก็วางเลย เจ๊แดงเรือ ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อซั่นแล้วเพิ่นเลยยกขึ้นอีก ยกแบบนี้สิเป็นหยังบ่ได้นอกจากศูนย์สามเนาะ แต่ในนามพระเพิ่นว่าตกลงโอเคในนามเฮาตกลงโอเคบ่ แล้วก็ อิหยัง ใจเย็นๆอ๋อ ปูเพิ่นตีออกมาให้แล้วคือท่านอื่นค่ะ เพิ่นบอกว่า คันเทศท่านี่ใจเย็นๆใจเย็นๆเพิ่นว่านะ เนาะ น้ำพระเพิ่นฮู้เพิ่นแปลภาษาให้กันเนาะ แปลภาษาให้กันน้ำสัญลักษณ์นี่คือ ใจเย็นๆช้าๆเพิ่นว่านี่ ใจเย็นช้าๆนี่น้ำพระว่าเจ๊แดงยกมาจั่งซี้ก็ว้ายถูกแล้วรวยแล้วกูคิดว่า ยกมาจั่งซี้ก็ศูนย์สามแล้วเนาะ มันสิเป็นหยัง ว่าออกศูนย์สามนั่น ลูกไส้หล่นล่าก็ยกขึ้นจังซี่แหละ เออ เดือนสกาวมันบอกเลขบอกเลขคักบอกเลขคักๆกับเมียนอีหลีเด้อล่ะ เนาะ ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อแล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยด้วยกันต่อไปก็ของพ่อพรดาวเรืองของพ่อของพ่อน้อยดาวเรืองของพ่อพรแล้วของปู่ทำน้อยเนาะค่ะปู่ทำน้อยไม่สรุปโอ้งวดก่อนเพิ่นให้หาศูนย์สี่ เพิ่นให้หาศูนย์สี่เบิ่งนำกันว่าคลิปหน้าเพิ่นสิได้ตัวใด ก็อาจารย์ทองฟ้าขาดเนี่ยแล้วก็พ่อน้อยแล้วก็พ่อพร นะคะแล้วก็พ่อทำน้อย แล้วก็หวยคุณน้ำทิพย์แล้วก็หวยตู้บุญ หวยปูได้ตำนานเนาะตู้บุญก็ถูกทุกงวดเด้เลขเพิ่นน่ะเข้าทุกงวด เข้าทุกงวด ไปดูทางช่องแป้งไลลานะคะตรงนี้เวลาหมดแล้วก็ขอกราบลาท่านผู้ชมนะคะเนาะใครสน สนใจครีมหน้าสวยหน้างามหน้าเป๊ะคือเจ๊แดงก็ทักมาได้ค่ะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดนะคะ เดี๋ยวโทษผิดหรือโทษผิดใช่ว่าศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดค่ะท่านผู้ชมนี่มันสิออกตัวนี้บ้างมาเนี่ยเนาะ ไปละค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเจ๊แดงก็สิไปต่อด้วย คลิปแป้งไล่ล่าสรุปหวยต่อจากนี้เนาะคะ ท่านผู้ชมอ้าวขึ้นให้หน้าจอนิดนึงอยู่ดอกบ่ขายใหญ่มันบ่หลายตูนะคะท่านผู้ชมอ่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรคุณให้หน้าจอนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ